นี่คือ byd Dolphin ตระกูลโลมา ซึ่งผมได้ทำคลิปไว้คราวก่อน กำลังมีคนดูมากมายมหาศาล เสือกเผลอลบทิ้งไป ดังนั้นคลิปนี้จะทำสั้นๆ เพราะไม่มีเวลา ก็ดูกันเองว่าภายนอกภายในเป็นยังไง สรุปเบื้องต้นนะคือดูดีมีชาติตระกูล แล้วราคา 600,000 กว่า เมื่อเทียบกับคุณภาพแบบนี้ ถือว่าผ่าน แต่ในเรื่องของสมรรถนะเนี่ย เท่าที่คุยกับเซลล์ก็คือแบตเตอรี่ลิเธียมไอรอนฟอสเฟตที่ให้มา ถ้าใช้จนถึง 25% มันจะลดฮวบ ซึ่งอันนี้ก็ถือเป็นความบัดซบของระบบ BMS ก็ว่าได้ เพราะว่าถ้า BMS เนี่ยได้ตั้งมาเป็นอย่างดีเนี่ย มันก็จะไม่ลดฮวบเป็นอย่างนั้น ก็แล้วแต่ยี่ห้อ อย่างของ neta V เนี่ยใช้ได้จนแบตเกือบ 0% ในส่วนที่เป็นแบตล็อตแรกนะล็อตแรกล็อต2คือลิเธียม NMC ก็ยังคงแรงดีไม่มีตก อันนี้ภายในนะ ก็โปร่งโล่งสบาย สัมผัสอะไรต่างๆก็โอเค ถือว่าถ้าราคา 600,000 กว่านี่ก็ใช้ได้ ส่วนฟังก์ชันต่างๆภายในเนี่ยก็มีโหมดขับขี่ 3 โหมด Eco Normal Sport เกียร์ก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ด้านขวาก็จะเป็นไฟเลี้ยวเหมือน neta V มีจอเล็กๆ อันนึงอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีกล้องที่สามารถกดปรับมุมมองต่างๆได้ ไม่มีระบบ One Pedal นะรุ่นนี้ พวงมาลัยก็สามารถดึงขึ้นดึงลงนะ แล้วก็ดึงเข้าดึงออกได้ 4 ทิศทางเลย เช่นเดียวกับเบาะ feeling ก็ค่อนข้างจะแน่นนะนั่งแล้วรู้สึกมั่นคงดี ส่วนน้ำหนักของพวงมาลัยก็ถือว่าอยู่ในระดับปานกลาง สามารถปรับเพิ่มให้มันเบา หรือว่าให้มันหนักขึ้นก็ได้นะ อันนี้ก็ให้เห็นว่าลักษณะกล้องเป็นยังไง สีเนี่ยผมว่าสวยครับ มันดูแบบ ดู exclusive ดีอะ
ลองนั่งด้านหลังเรียบร้อยแล้ว legroom ยังเหลือเยอะพอสมควร แล้วก็ดูดีมาก ถ้าเป็นสีคุกกี้ครีมหรือว่าสีงาช้างอย่างที่เห็นนะ เส้นสายอะไรต่างๆ ค่อนข้างลงตัว บางทีดูจากรูปเฉยๆเนี่ย เหมือนจะธรรมดา แต่ถ้ามาดูตัวจริงโดยเฉพาะด้านหลังเนี่ย สวยมากนะสำหรับ byd Dolphin
วันนี้ผมจะมา test drive ไอ้คันข้างหลังนี่แหละ Test Drive จบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไม่มีคลิปด้วย เพราะว่า ระยะทางมันสั้นมาก แล้วก็มันแทบไม่ได้รู้อะไรเลย มันเป็นการ Test Drive สำหรับคนทั่วไป ซึ่งผมไม่ใช่คนทั่วไป นะเวลาผม จะซื้อรถหรือแม้แต่กระทั่งมีความสนใจน้อยนิดเนี่ย การ test drive ของผมมันคือการใช้งานจริง ก็คืออย่างน้อยผมก็ต้องขึ้น ดอยที่ผมขึ้นอยู่ นะ ที่ผมใช้อยู่เป็นประจำเลยพวกนี้ ไม่ใช่ดอยหุ้นนะ ดังนั้น จึงข้ามคลิปส่วนนี้ไปเลย แต่ผมจะมาสรุปเรื่อง feeling จากการที่ได้ลองขับ ระยะสั้นๆนะ เอาทีละประเด็นแล้วกัน เรื่องที่หนึ่งก็คือความนุ่มนวลเนี่ย เหนือกว่า Neta V มากมายมหาศาล นะ อันนี้สัมผัสได้เลย อาจจะเป็นเพราะว่ารถมันใหญ่กว่าช่วงล่างอาจจะ ปรับจูนมาดีกว่านะในเส้นทางเดียวกันเนี่ยที่ขับ Neta V กับ byd Dolphin เหนือกว่านะนุ่มนวลกว่ามาก อันที่2เรื่องของโหมด3โหมดที่มันมีโหมด Eco Normal แล้วก็ Sport เนี่ย ผมได้ลองทั้ง3โหมดแล้วแต่ลองแบบ ไม่เต็ม ประสิทธิภาพนะเพราะว่า เส้นทางที่ใช้เนี่ยมันเป็นทางในเมืองแล้วมันแบบคนเต็มไปหมดเลย ก็พอจะสัมผัสได้ว่า Eco นี่ก็อืด สุดๆนะ Normal นี่กลางๆเนี่ยก็ประมาณกับ Neta V เทียบเคียงกันได้นะ แต่ถ้าไปสปอร์ตเมื่อไหร่ อัตราเร่งในตีนต้นเหนือกว่า Neta V และก็จะรู้สึกด้วยว่ามันมีน้ำหนักคือ Neta V เนี่ยถ้าสมมติว่าเราไปสปอร์ตโหมดแล้วเรากด kick down ลงไปที่คันเร่งนะมันปุ้ง มันพุ่งออกไปมันจะเหมือนกับ เหมือนบินได้นะเหมือนพร้อมจะ ไปสู่อากาศนะ feeling มันจะไม่เหมือน byd Dolphin ที่ยังเหมือนกับ ยังติดอยู่กับ พื้นถนนอยู่ อันนี้ก็พูดให้เห็นภาพคร่าวๆนะ อันที่3เรื่อง one pedal เนี่ยไม่มี แต่ในเรื่องของ regenerative braking นะหรือว่า KERS เนี่ย feeling ไม่ต่างจาก Neta V เลย นะ ไม่ได้รู้สึกว่าฝืนหรืออะไรต่างๆนะอันนี้หมายถึงเทียบกรณีที่ใช้แบบเบาสุด นะซึ่ง Neta V ผมก็ปรับเบาสุดตลอดตรงส่วนนี้ เรื่องที่4คือเรื่องของความสบายในการนั่ง คือเนื่องจากว่าระยะเวลาที่ใช้ทดสอบเนี่ยมันสั้นมากเนี่ย ก็ยังตอบไม่ได้นะแต่ก็ไม่รู้สึก ว่ามันเมื่อยล้าหรือว่าอึดอัดแต่อย่างใด ซึ่งตรงเนี้ย ต้องใช้เวลานานกว่านั้นถึงจะรู้แต่ที่แน่ๆเนี่ยการที่สามารถปรับพวงมาลัย เข้าออกอย่างนี้แล้วก็ยกขึ้นลงได้มันก็เหนือกว่า Neta V แล้ว แล้วก็ผมรู้สึกนิดนึงว่า แอร์ มันเย็นกว่า Neta V แบบที่สัมผัสได้ ส่วนเรื่องของวิสัยทัศน์ในการมองซ้ายขวาหน้าหลังอะไรต่างๆสำหรับคนที่สูง 181 อย่างผมเนี่ย ถือว่าโอเคนะ เห็นชัดเจนหมดทุกอย่าง กล้องก็ชัดกล้องมองหลัง สามารถปรับสลับด้านข้างด้านหน้าด้านบนได้ แล้วก็ระยะทาง ที่เขาบอกไว้ว่ามาตรฐานเนี่ยประมาณ 360 กิโล อันนี้คือ ไม่ใช่มาตรฐาน not even damn close นะ เป็นอีกอัน ในความเป็นจริงเนี่ย ถ้าแบตมันเหลือ 25% มันจะลดฮวบ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็อาจจะได้สั้นกว่านั้น ซึ่งตรงนี้ผมจะไม่ขอฟันธงแล้วกัน ก็ไปลองขับกันเอง ดูข้อมูลกันเองณตอนนี้ยังไม่เปิดราคาที่ชัดเจนนะ แต่คาดว่าจะ 600,000 กว่า ดังนั้นเนี่ย ถ้าคิดว่าจะเป็นคู่แข่งของ Neta V ผมคิดว่า มันสามารถเป็นได้ เพราะว่า Neta V 550,000 นะ ถ้าสมมติเราคิดว่า 549,000 ตีเป็น 550,000 สมมุติว่า BYD Dolphin ออกมา 650,000 เนี่ย มันจะเป็นอารมณ์ประมาณว่าผมจะไปซื้อวูหลิง Air EV ราคา 400,000 กว่า แล้วก็จะมีเซลล์ Neta V หรือกองเชียร์ทั้งหลายบอกว่า เอ้ยอย่าไปเอาเลย เพิ่มอีกแค่แสนกว่าก็ได้ Neta V แล้ว สมรรถนะประสิทธิภาพต่างกัน สิ้นเชิง รถก็ใหญ่กว่าด้วย คราวนี้กรรมจะตามสนองมึงแล้ว ก็จะมีคนมาบอกว่า เฮ้ย Neta V 550,000 นะ อย่าไปเอาเลย มึงเพิ่มอีกแสนกว่า มึงได้ BYD Dolphin ซึ่งคนละระดับคนละคลาส ดูดีมีชาติตระกูล มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกเสมอว่าคุณมี ทุนเท่าไหร่ นั่นคือหัวใจสำคัญคือประเด็น มีทุนเท่าไหร่ก็กำหนดทุนมาเท่านั้น แล้วก็ ทุนนั่นแหละจะเป็นตัวเลือกว่าคุณจะ ซื้อ EV รุ่นไหนได้ ซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้ แบบที่คนอื่นเขาใช้กันนะ ไม่ต้องฟังใครหรอก ฟังโจทย์ของคุณ โจทย์คือคุณต้องการใช้ยังไง ใช้ไปที่ไหน นั่งกี่คน ไลฟ์สไตล์เป็นยังไง แค่นั้น แล้วที่สำคัญคือมีทุนเท่าไหร่ ก็ว่ากันตามนั้น ถ้าทุนเยอะ ไม่อั้น ก็แทบจะไม่ต้องไปสนใจอะไรเลยนะ เลือกซื้อได้เต็มที่ มึงเอา BMW i7 เลยก็ได้ ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าทุนจำกัด และมันใกล้กันมากเนี่ย ก็เลือกตัวที่ดีที่สุดแล้วกัน เจอกันเมื่อชาติไม่ต้องการ